<laughs> มาสิเอาไปติดน้ำหนักเบิ่งพี่น้ำบอกว่าไปติดน้ำหนักเบิ่งเด้อ มาเฮาก็ถอกเลยเฮาก็เริ่มเลยติดนะจ๊ะ เฮาก็สิเฮายัดหัวสิไข่เข้าไปในท้อเลยก็ได้ปากแล้วเฮาก็สิโรย เกลือ ปลาเผาเกลือได้อพี่น้อง เฮาบ่ได้เอาเกล็ดออกแล้วเผานะ อืม เนื้อหวานหวานฉ่ำๆเลยจ้า ใส่เกลือลงไป อืม ใส่เกลือลงไปจ้า เดี๋ยวก่อน เฮาก็สิเอา ปลาเฮา อืม สองตัวจ้า พี่น้ำตำเจียวมะกอกหรือตำเจียวยัง อู้ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เฮาบ่เฮ็ดไผ่แห้งปานใดเด้อทุกคนเด้อ ปลาเฮาสดๆจากน้องเฮาเนี่ย ไม่มีกลิ่น เพราะว่าน้องเฮาบ่ได้อันนี้นะทุกคน หอมเริ่มมาแล้ว ปาดพี่น้องตอนนี้ก็กลิ่นเริ่มหอมโซยมาแล้ว สาวดีมก็สิตำน้ำจิ้ม ซีฟู้ด หึ นี่เด้อทุกคน กลิ่นหอมเริ่มโซยมาแล้ว เดี๋ยวคน มันก็มา
ตอนนี้ใกล้สุกแล้วเด้อทุกคนพู้นนะโอ้ น้ำหยดติ๋งติ๋งไฟลุกบึมบึม
มันจวดๆนี่
มันจวดจวด
ตัดน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
นี่
หากผักซี่กระเทียม แล้วก็มะพริกนี่เลย
นี่
ใส่ลงไป
น้ำจิ้มซีฟู้ด ของสาวดีมเพิ่นทุกคน
หากผักหอมน้อย
อืม
สีแข็งๆออกแล้ว
<laughs>
สีอันนั้น
สาวดีมเพิ่นสิอุขี้ปลาแม่ใหญ่เหรียญเพิ่นเบิ่งแล้วขี้ปลาตะเพียนมันแข็งพะนะ
สีอู้ขี่ป่าเด้
ไปแข็งอีหลีได้แล้วเบิ่ง
เพิ่นก็เลยบ่เอา
นั่นแหละเบิ่ง
<laughs>
อุ้ยหมูพริกเต็ม
แข็งโคโลเคเลอยู่ทุกคนขี้ปลาตะเพียนกินหยังมาบุ <laughs> เพิ่นแล้ว
นี่ทุกคน เอาผักหอมหน่อยอ่ะปัดพอดีไปผักหอมหน่อย แล้วก็ตำตำไป
อืม ทางนี้เพิ่นก็ตำไป เฝ้าปลาไปนำ
มันใหม่แล้ว ไปอุตส่าห์เผามาอย่างดิบดีมาตอนถ่ายที่ทำส่วนเอาลงเลยนะ
<laughs> สาวดีมเพิ่นตอนแรกเพิ่นใส่แนวรองนำมันอยู่สูงทุกคน มันก็เป็นตาบ่ไหม้ของเพิ่นอยู่ดอก
บ่บางหันไพ่แห้ง
แล้วคิดว่าโอ้มันไกลไฟเกินไปมันสิสุกยามใดก็เลยเอาลงสิไหม้ก็ตอนนี้
นะ
โอ้อลังการ
อืม มันจะแซ่บแท้พี่น้อง
อืม
จะมาซุ่มเนื้อมาให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อย เนื้อมันเนื้อมันพงอาญา
นี่ทุกคน นี่ทุกคนบู นี่
หอมห่วยๆเนาะ
นี่ อืม บ่ฮู้ว่าบ้านทุกคนมีบ่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ บ่แน่ใจว่ามันสิเห็นชัดบ่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่ค่อยๆซูมทุกคน
จ้ะ
นี่ทุกคน มันอยู่ไกล ถ้าบ่ชัดก็ขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เสียงแฮงแฮงตอนนี้ แต่ว่ากล้องมันน่าจะตัดเสียงรบกวนทุกคนน่าสิบ่ได้ยินเสียงมัน ฟึบ อ่ะพู้นน่ะ
ล้างก่อนเนาะ
ไกลอีหลี
สู้ทั้งสองทางเลย
อ่ะกลับมาทางนี้ทุกคนสุกแล้ว สาวดีมเพิ่นก็เดี๋ยวๆๆๆสาวดีมเพิ่นว่าสิถ่ายถ่ายปกอยู่ตรงนั้น อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน มัวแต่ไปถ่ายเว้าให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ บ่ได้ฮอดปกทุกคน
พี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว สุกทั้งสองขางเลย
อ่า
ทางนี้ก็สีดำๆหน่อยจักน้อย แต่สุกแล้วแหละ ปึกมาสมุหนึ่งเลยทนุถนอมมาอย่างดีทุกคน
อืม
พอ
แซ่บแน่นอนอันนี้เฮาได้แซ่บแล้ว
นี่ข้างนี้เป็นตาแสบกว่า
โอ้ทุกคนนี่
ในระหว่างนี้ก็เอาออกมาก่อน
ไป ปรุงไว้ปรุงไว้ เฮาก็สิตำมันนี่แล้วก็สิอุขี้ปลาต่อทุกคน นี่ทุกคนสาวดีมันก็ตำแหลกแล้วเรียบร้อย เครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีหยังแหน่ทุกคนแป้งนัวนั่นเองใส่หยังก็แซ่บ
อายิโนโมโตะ
มื้อนั้นเฮ็ดเหี่ยใส่หมอนหน่อยหนึ่งโอ้ยนอนแซ่บขนาดทุกคน
น่าเสียตัวใดล่ะ
ใส่หยังก็แซ่บเนาะ
สมๆมันหวานๆนะจังนั้นเนาะ
อืม
ขาดบ่ได้เลยทุกคน
นี่นั่นก็คือ
น้ำปลา
<laughs> ใส่น้ำ
บริ น้ำจิ้มซีฟู้ดสดิมกับไปใส่ปลาแดกด้วยพี่น้อง
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อทุกคนเด้อใส่น้ำปลาแทนเด้อ ปกติสาวดีมเพิ่นอาหารบางอย่างนี่เพิ่นให้ยกให้เป็นหน้าที่ของน้ำปลาแดกเลยเด้ เพิ่นบ่ใส่ฮอดน้ำปลา
ขั้นใส่อันนี้เขา เอฟ ซี กับสีจาเลย
<laughs> เพิ่นย้าน เอฟ ซี ซาว่าเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปลาแดก
นี่มังหน้าสดๆจากต้น
โอ้ย บักนาวเราจักจักหน่อยก็ต้องต่อน้ำให้มันแล้วเด้ทุกคนเราเผลอแป๊บเดียวจากที่หลายๆว่าหั้นตอนนี้
ชิบมี่เด้อ
สิบ่มีกินแล้วเดะ ล้นตลาดปีนี้เราก็บ่ได้แช่ซ้ำแหม เราก็บ่ได้บีบใส่ตู้เย็นแช่ไว้ซ้ำแหมปีนี้
แต่ว่าสุดท้ายเฮาก็บ่ค่อยกินบักนาวดอก
เออแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีไผมักส้มดอกทุกคน ทั้งสาวดีมทั้งแม่ใหญ่เหรียญ สิกินส้มแหน่ก็มีแต่พี่ถำกับสาวเค้กเท่านั้นอยู่นี่
อือฮึ เบิ่งดูเป็นตาแซ่บอยู่บ่
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสาวดีมเพิ่น อืม
ชิมก่อนถามมัน ถ้ามันบ่สมก็ใส่อีก
อ่า บ่ต้องส้มก็ได้ดอกบ่จำเป็นดอกเอาที่ จะเฮามักนี่แหละ เพราะว่าสาวดีมกับแม่ใหญ่เหรียญเพิ่นบ่กินส้ม
นำไปก่อนเนาะ
อืม
เนาะ
เอ๊ะเอาเขาใกล้เมื่อละปีนี้
อือ
สิกินบ่นี่
ฮะ
เอาไว้มื้ออื่นก็ได้มันเข้าหมดแล้ว
พ่อพ่อพี่น้อง
อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วนะ
เอาน้ำตัวหนึงเด้อนี่เอ็นเต่าเอาไปวัดนี่ แม่เอาตัวเดียว
โอเค นี่
นี่ ที่ทำเอาขึ้นวังหันก็เพิ่นแหละแม่ใหญ่เหรียญเพิ่นสิไปวัดนำมื้ออื่นวันพระติแม่มื้ออื่น
คืนมันแน่น
มื้ออื่นวันเณร
นี่ทุกคนเดี๋ยวมาเด้ออ่า
มื้อนี้มัน
คืนมันแน่น
พี่ดำบอกว่าบ่ต้องตำแหลกขนาดนั้นนะ
มื้อนี้ อืมส่ำนี้ล่ะกำลังแซ่บ
แต่คำตัว
ถาบวชเอามาก็สิแหลกกว่านี้
อืมมันแหลกโพด
คืนมันแน่นเชียว
มันไม่ได้ texture
เอ็นวันแน่นตัวหนูเอ็น
แน่
นี่ขยะ
ตอนนี้เลยทุกคนเด้อเฮาก็สิอุขี้ปลาทุกคน
แต่ว่าสิใส่หัวสิไข่นำเด้อพี่น้อง
อืมเพิ่น
อันนี้
เพราะอยาก
สิใส่
บ่เอิ้น
เพราะอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเด้อ
ใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อทุกคนเด้อไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ที่ทำบ่เคยเฮ็ดดอกแต่สิลองกินเบิ่ง
จิ้มเข้าไปสิได้ สิได้แต่กินหัวสิไข่เนาะ <laughs> กินตอนหัวสิไข่ บ่ขี้ปลาเขาจะเอาบ่สดอ่ะเขาจะกระจำเอาล่ะ
หึ
ว่าขี้ปลาเขาจะเอาบ่สด
เฮาเฮามีแนวจ้ำบ่ล่ะมื้อนี้เฮาหุงข้าวเด้
เออก็สดเอาแน่นอนจ้ะ
กัดกูละวันนี้ได้เจอเลยเว้ย
อืมพู้นน่ะยุงมาแล้วทุกคน
กันหาผับกู มันเศร้าไปเรื่องมันยัง แหกผัดไปเอาคือต้นปูหน่อยตอดเอาเราตอน เอาไม้ไปเคี่ยวผัดเด่นมาใส่คิ้วเฮานี่รู้ตัวว่าเขาตา
อิหยัง อิ
เยี่ยมอ่ะ
อิหยัง อิหยังเด่นเข้าตา
บง บงบงขยิง
โอ้ยหลายคือหยังนี่
นี่ทุกคน
หลายหลาย
ใส่ลงไปเลย
อ่านี่ทุกคน
อยู่ในสวนนั่นแหม ดีตัวมาถือตา มาหอดบ้านมาเอาน้ำท่า
ปึ๊บหัวขิงไข่เข้าไป นี่ทุกคน หลังจากใส่ ตะไคร้กับผักชีไป ก็สิมีหอม
น้ำบัวพี่เนาะ แล้วก็
ต้นหอมทุกคนแล้วก็ใบมะกรูด เครื่องปรุงที่มีก็คือ
อืม ใส่เป็นนัว
แป้งนัวทุกคน ใส่แป้งนัว ก็สิใส่เกลือจักหน่อย
แค่นี้แหละพี่น้อง นี่ใส่น้ำปลาอีกก็ได้
แป้งนัวกับเกลือทุกคน
น้ำปลาอีกนิดนึงก็ได้
ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงโอเค
พยายามมันเค็ม พอล้นคนคน ให้เครื่องขั้นเผากันก่อนพี่น้อง
อืม แล้วก็ท่าให้มันสุกพุ่นล่ะทุกคน
อุขี้ปลาไส้ปลา กลิ่นหอมเริ่มโซยมาแล้วพี่น้อง หอมใบหัวสิไคร้ใบขี้หูด อุ้ยปลาน่ะทุกคน สุกเรียบร้อย อันนี้ก็สิคั่วไว้เฮ็ดกินพี่น้องไว้ลาบไว้ต้ม
เอาไปไว้
มันเละค่ะ
มันสุกคัก
ว่าสิเอาไปให้พระองค์อื่นมันจะเอาไปหรอวะ ให้เพิ่นค่ายมันก็สิเบะ มันเสาเพิ่นยัง
มันมาผู้เดียวติ
มาสองคนก็พอสา
อ๋อ มีแต่หลวงพ่อมามื้อเช้าทุกคน
นี่ทุกคน ส่งสีหวานค่ะแข็งเลย
มันเสามันเอาไปให้เรากินจักหน่อย
นี่
มันเลี้ยงมันบ่เงินวะ ย่างออกก่อนลูกเดียว
นี่ทุกคน
เขาก็สิเอาว่าเอาบ่รู้
พี่ทำขี้ปลาหาไปจังได้ไปเบิ่งดูหาอ้วกคักบ่ พดอ้วกคักบ่
อ่าในระหว่างนี้ไปเบิ่งกันทุกคนอุขี้ปลาซาวดีมเพิ่น
หอมนั่นแหละ
บ่เคยกินจักเที่ย
แต่ว่ากินสิติดใจ
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อ้วอ้วทุกคน เดี๋ยวคนให้เพิ่นก่อน มันเป็นจั่งใดนี่ ถือว่าโอเคยังทุกคน
แบบบ่เป็นตาแซ่บเลยตอนแรกสายมันยังว่าเป็นเป็นตอน
ตอนนี้เริ่มเละแล้วทุกคน
ยัง เริ่มหัวอะไรสายฟ้า
หลังหลังจากพี่ทำไปค้นให้ด้วยความปรารถนาดี
กลายเป็นขี้ปลาเละอันนี้เอาไว้อันนี้พี่น้องเอาไว้ปลูกกัน
เละแล้ว อันนี้เป็นต้นต้นที่มันเหลือง มันจะมีเหลืองกับต้นแดง
สนใจส้มเลย ช่วงสีหวานค่ะว่ะ
อันนี้บ่ต้องเอาออกมาฝานแล้วเด้อ ถ้าสิเอาฮอดใดขูดออกเลย ปาดคานี่เลย
ปาดข้าแล้วก็ตักเอา
เออไม่ต้อง
เอาช้อนตักเอา
ไม่ต้องยกขึ้นมาฝานใส่แล้ว อยากเอาใส่ออกแค่ใดขูดไปเลย
แต่อยากมาได้กินบ่ขั้นยก
อืม
<laughs> อย่ามันเละไปหน่อย
มันสิ ย้วยคามือเลยแหล้ว
มันเละค่ะ
อยากเอาออกแค่ใดนี่เอาช้อนนี่แหละขูดเอา
หนังกูนี่ล่ะพี่เนาะ เขาร้องเพลงแนวแล้วเหรอ
ยัง
เนาแนมเบิ่งไปเบิ่งนะ เวลาเบิ่งเวลาเป็นสำคัญ
ยามนี้มันค้ำไว้สิแม่มันทันละโมงไป โมงทันละไป
เท่าใดทันได้หกโมงซ้ำ
กำลังหกโมง
นั่นแหละเบิ่งเวลาเป็นสำคัญ
กำลังหกโมง อันนี้ก็เอามากินที่คนที่บ้านหมด ทั่วเหลียง
<laughs>
เดี๋ยวเอาไปแต่กินก่อน อันนี้ซื้ออันนี้มาอีเทลของสอง เอาขึ้นกินเราบอกขึ้นไม่เห็น
นี่ทุกคน
เพิ่นบ่ให้ซะดี
เนื่องจากว่ามันสุกแห้ง ปกติเพิ่นสิยกมาปาด ก็เลยบอกว่ามื้อนี้บ่ต้องปาด อยากเอาออกแค่ใดขูดเอาเลย แล้วก็ ปาดเทิงเขียงเลย อืม
รับทราบรับทราบ
นี่ ถ้ายกขึ้นมาขูดมัน เละคามือแน่นอน
นี่
อ่าทุกคน อ่า
อือหือ
อืม เอาบ่ต้องยกก็ยังว่าเนาะ
บ่บ่บ่สิ้นค่ะ
บ่ต้องชินอย่าเอาความเคยชิน
นี่ มันบ่เหี่ยเสื้อค่ะนี่เฮาบ่ได้ปาดอันนั้นเฮามีแต่จับขึ้นมาแล้วก็ปาดนี่เลย อันนั้นปาดในเคียงมันจะเป็นไงเข้าใจละนี่เห็นนะก็จับเบาๆเลยนี่
อืม
เออข่อยใส่วิชาตัวเบา
อืม อืม เกือบแล้ว
<laughs> ไปทำไปทำยามันเหี่ยเนาะมันสิเหี่ยไปแซมอยู่ในอกมือข่อยอยู่นี่นี่เห็นนะ
ว่ามันสิหักเละว่าแม่นหยังดอก
มันบ่ได้เละนี่นะมีอันไหนบ้างที่เละพี่น้องเป็นพยานด้วยเนี่ย
อืม
เป็นตอนเลยพี่น้องว่าสองคนนี่ก่อนจะได้กินหงจะสิกินหัวนี่เห็นบ่มีตอนใดที่เละว่าเนี่ย
อืมนั่นๆๆๆๆอย่ายกอย่ายก
ยัง
อันนั้นล่ะสิเละ
เอากระเป๋าซะก่อน
น่ะ
นี่นี่
น่ะ
นี่
น่ะ
นี่นี่ข่อยมีวิชาตัวเบาอยู่นี่นี่นี่
อืม
นี่มือเจ้านางน้อยมันก็เละแล้วมือข่อยเบาๆอ่ะนี่ทุกคนลงไว้เด้อแค่เราทำมือเบามันก็ได้แล้วจ้ะนี่นี่
อืม
โอ้ปากงามมาบอกว่าของข่อยสิเละได้จังใดนี่นี่นี่
อืม
<laughs> นี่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 พูดน่ะ
อืม เรียบร้อยทุกคน
เละมองได้บอกงาม
อืม
พิสูจน์แล้วพี่น้อง
ขีดปลาซาวดีมทุกคน
เจ้าหันมาเฮ็ดพิสูจน์ของข่อย
แห้งติดหม้อไปแล้ว
พูดบ่เป็นแต่เสียแม่งเลย
มัน
พี่ทำแหละเฮ็ดพิสูจน์เนาะพี่น้องเพิ่นมาคนของข่อยจนนี่ปกติก็เจ้าคนให้มันทั่วกันเครื่องปรุงไว้ซื่อแล้วก็พอเข้าใจละ
อืม
พูดน่ะบ่ภูมิใจนำเสนอบ่ภูมิใจนำเสนอ
สาวดีมเพิ่นภูมิใจนำเสนอมากเลยเด้อทุกคน
บ่บ่
แต่ว่าหม้อก็ไหม้นำพู้นน่ะ
เจ้ามาเฮ็ดของข่อย
บ่
เจ้ามาคน
พี่ พี่บ่ได้เฮ็ดไหม้พี่คนให้ซื่อ
เออคนซื่อๆแหละแต่ว่ามันเป็นสีนี่นะบ่แม่นย้อนมันไหมมันเป็นตั้งแต่มันบ่ <laughs> มันเป็นตั้งแต่เจ้าคนนี่ข่อย
ๆนั่น
อืมแซ่บ
ไหม้
แซ่บบ่ได้ไหม้หอม
<laughs> เดี๋ยว
เอาปากก่อนเนาะไหนดูก่อนมาเบิ่งมาเบิ่งไปทำมาเบิ่งมาเบิ่ง
ความโอ้โตบักอย่างใหญ่ ตัวใหญ่เด้ทุกคน
ปลาที่เฮาใส่หม้ออุ้ยไหนอะไรทั้งนั้นนี่
ไปท่าลมหนาวใส่มองมามื้อนี้
พาลูกน้ำพัน มาเด้อจ้าทุกคน มาเด้อพี่น้องบาทที่นี่ ตักข้าวแล้ว
มาที่นี่ตักข้าวแล้วนี่ พาข้าวเฮา
มันกินข้าวเก่าอยู่ทุกคนไม่กินข้าวใหม่ <laughs> อันเดซี ตักให้แม่ละลายแหละ
อืม
อ่าท่อนพ่อ
อืม
เจ้าเพิ่นสีมากินว่าขาวดีทั้งเขาเจ้าเพิ่นนะ
เอาเพิ่นสิสีแล้วติ
สีแล้วน้ำปลาใหญ่อีก
อืม
เอาไปทั้งสองถุงเลย ของแม่เหรียญก็กินหมดเนาะ ป้ากินข้าวผู้เดียว
คือไหวค่ะ เออเรากินข้าวร้ายแล้วไหว ถ้าเลยว่าตอนตอนกินไอตอนกินต้องเฮ็ดคิดถึงตอนเฮ็ดเด้อว่า ไอ้สิแนวไอ้ พี่ทำให้เราให้เราปลาร้าดอก
เขาไม่ใช่เหรียญ
น้ำหนัก
ผู้เพิ่นมาตากซอยเพิ่นเอาไปสีกินเบิ่งแล้วทุกคน
ข้าวเพิ่นน่ะ
ขาวงามแม่เหรียญเพิ่นยำไปแล้วถามว่าเพิ่นกินหยัง เพิ่นกินข้าวซื่อๆนะ <laughs> ทุกคนยำไปแล้ว วนนะ
ขี่ป้าเจ้าหันมาคนน้องข่อย
โอ้ย
คนข่อยบอกให้คนน่ะมันทัวไงสิคนแหลก
มันมันมันแตกแต่ก่อนคนแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเป็นพยานให้พี่ทำ
พี่น้องมาเด้อ กินดูแม่ขี้ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้นะเดี๋ยวแม่เอาสีนั่นเด้อพี่เบิ่งสิเปิดผ้ามันกลางขึ้น อืมพี่ท้ามาเบิ่งคือตอนข่อยเปิดผ้ามันกลาง เปิดผ้ามันกลางเลย <laughs> นี่
โอ
โอ้ห้นึ่งอันน่ะ
เนี่ยงามๆเลยทุกคน
ไม่พี่ตั้งให้ไหมอืม นี่
เนื้องามๆฉ่ำๆโอ้
นี่ อ่า
มีเหรียญ
<laughs> เนี่ยงามๆยืดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มไปเลย
อืม ไอ้ซ่อนพี่เอามาเกินอยู่ตัวตั้งใจเอามาเกินเลยเพื่อ
พี่ ช้อนเราอยู่นี่
นั่นแหละ
เบิ่งละไว้แม่กินกันละจิ้ว
อืมคนน่ะ
ราดน้ำจิ้มเข้าไปราดขี้ปลาเข้าไปสิออกขมๆเด้ <laughs> ถ้าราดขี้ปลาเข้าไป ก็จะออกขมๆ
อืมมีเหรียญไปแล้ว แซ่บ
เอาอันปลาสดๆใหม่ๆพี่น้องขึ้นมาจากหนอง มันก็สิแซ่บเลย เฮาลืมสั่งน้ำหนัก ปลาเบิ่ง เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่ามันหนักเท่าใด
เพราะว่า
สะดินมากินในแถวท้อง
บอกเพิ่นได้กลับเอาไปสั่งเบิ่งอยู่พุ่นมีเราสั่งอยู่มาถึงมันเทจวกเลยทุกคนบ่ได้สั่งซ้ำเอฟ
คิด
ซี เลยบ่ได้ฮู้ซ้ำแต่ว่ามันก็หลายนั่นแหละ
คิดออกตอนที่ ลงไปอยู่ในกระสามแล้ว <laughs> ขี้ขาดจับมันดิดไปติดมา ได้ไหม ยุ่งบ่นี่ทุกคนน้ำจิ้มพี่น้องเบิ่งน้ำจิ้ม น้ำจิ้มห้าตำเองเลยค่ะขอภูมิใจนำเสนอ
อืม
นี่ราดลงไปเลยทุกคน กินได้ไหมแซ่บอยู่บ่แม่
หอม
หอม <laughs>
หอมน้ำจิ้มเด้
อืมอืม
เป็นจั่งใด
แซ่บ แซ่บได้
อื้อหือ
อืม มันจิ้มขี้ปลาค่ะ จะให้ขี้ปลาค่อยเละ
มันเขียนอยู่ไหม
แซ่บอยู่มันแห้งเละอืม
เรื่องคม นี่ขี้ปลาสดเข้าไป
นี่
อืม อืม หอม
แหงคือกันแล้วมันแหง
หอม
อืม ปลามันสดเดี๋ยวทุกคนขึ้นจากน้อง มันก็เลยแบบอันนี้ ก็จะ ทำจิ้มเข้ากับตำไม
สิ สิทะลวงมันอีกโตหนึ่งเลย
ไปแบบครึ่งแล้วไปหาจิ้มด้วย
อืม
ไปแบบครึ่ง
อ๋อนี่ปลาลูกครึ่ง
อืม
มันตอนนี้ยังเบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นปลาตะเพียนหรือปลาทับทิมทุกคน มันเป็นปลาตะเพียนเอ้ยบ่แม่นปลานิลหรือปลาทับทิม มันเป็นปลานิลที่ชมพูชมพู
ไปแบบครึ่ง
มันเป็นปลาลูกครึ่ง
คือไปแบบครึ่ง เฮาบ่ทันได้กิน เฮาบ่ได้ได้กินในน้องอันเบิ่งเบิ่งสิเอาให้อีแม่ แม่สิเอาให้เจ้า พริกเลยบ่วะ
เลย
นี่เนาะ
นี่ มือหยุมเอาโลดทุกคน
ยุ้มเลย
อืม
แล้วสิปวดน้ำออก นี่นะเอาเลย นี่แม่
อื
ซีนมัน
ม
นี่ เลยนี่ อุ้ยติดมันอยู่ในสอน
ระวังก้างนะพอ มีก้างอยู่ด้วยมีเหรียญ แนมจากไกลๆก็เห็นอยู่ว่าก้างมีเหรียญก็เห็นด้วยกันแล้ววะ
อืม
<laughs> น้ำจิ้มมะนาวสดเลยพี่น้อง
อืม
ถามซื้อมานะบางเทื่อเขาจะเอาใส่มะนาวปั่นเอา
อืม
มะนาวแบบขวดนะ เป็นแบบไปทำเสียจะ
มาสู่
คนไปหา
มาสู่วงในคือเก่าแล้ว
อืม
มันได้เจละหมื่นละหมื่นตัว
อืม
ได้เจละหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
อ๋ออ๋อ
มีเหรียญเพิ่นเว้าถึง ประกวดรายการประกวดเพลงทุกคน
ปวด
เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ เฮามาปิดเสียงเพิ่นเพิ่นก็
วันเพียงชิงทุนเนี่ย
อืม
มีตัวอีนั่นเนาะ
<laughs> ชิมดูผีปลาเลยไหมคะ
หึ
ชิมแล้ว
แซ่บอยู่มันยัง ขมอยู่หน่อยนึง
ผลงานจะไปคนน้องข่อย กินแล้วจะจะติดใจนะถามมันบ่เป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็แซ่บอยู่ <laughs> คมๆหอมๆ
อืม
พี่น้องเบิ่งสิซิมาคงให้พี่น้องเบิ่งครับ ไม่เลย ยามาคงข่อยมาดู
อืม
เพราะว่า พี่น้องสดิบสิซิให้เบิ่ง <laughs> ลงเรื่องเลยสิปิดคลิปแล้วทุกคน
อืม
เนาะพี่น้องบ่ฮู้รสชาตินำ
<laughs> สุกคักมื้อนี้หวานแน่นอน
อืม อืม
สด
ฟันเขาอันเนี่ย <laughs> ฟันเขาอันเนี่ยพี่น้อง
หวานแรง
คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ กินข้าวต่อกันเด้อบ๊ายบายเด้อ เนาะปลาจากน้องเขาเองแหละเบิ่งคลิปก่อนนั้นน่ะ
อืม
บ๊ายบายจ้ะ